สี่นะครับ Open Health นะครับ จะมีน้ำ
โอเค what's this? What? โอ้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 ไปแล้วไปแล้วหมูป่า โอ้โห อ่า
น้ำกับ
โอ
ค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ วันนี้น้องออมสินกับน้องไอไอกับพี่เดี่ยว
พอ
พ่อเดี่ยวจะมา
อยู่ที่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่งาน Sustainable
อ่า Sustainable ที่ศูนย์สิริกิติ์ค่ะ
ศูนย์สิริกิติ์ค่ะ
เดี๋ยว เอานี้ติดหัวทำไมเนี่ย
จะจะ give it back give it back
แต่ว่าของโซนที่เด็กๆจะไปเนี่ยอยู่โซนฮอแปดฮะ
นู้น Kids Zone
นั่นไงเขาอ่านว่า Kids Zone
อ๋อ Kids Zone
Kids Zone
โอเค ตรงนี้เป็นโซน Amazing Diversity นะคะ ความหลากหลายทางชีวภาพเนาะเขาจะมีรอบเปิดคือรอบ สิบโมงถึงเที่ยง รอบบ่ายโมงถึง สิบห้านาฬิกาถึงบ่ายสามเนาะ แล้วก็บ่ายสี่โมงถึงหกโมงเย็น โอเค เดี๋ยวเรากลับมาตอนบ่ายโมงค่ะ ตัวสามารถช่วยกระจายเมล็ดได้มากกว่า หนึ่งร้อย เมล็ดต่อสัปดาห์ นี่ อันนี้คือ five heroes Earthworm you are a hero too. You can be a hero. And you don't you know what's this?
Oh, water
No, this is the toucan.
Okay. Yes, mommy.
ใช่เหรอ
Mom.
<laughs> ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวก็ยังไม่ได้ตั้ง อันนี้อันไหนนะ อันนี้แอปเปิลออมสินดูซิแอปเปิลทิ้งตรงไหนได้ เป็นขยะอะไร ดูเห็นไหม เป็นอะไร
ไม่กินแล้ว
อ่า ไปใส่ตรงนี้ได้ใช่ไหมอ่าเอาแผ่นเดียว
อ๋อ อ๋อ อ๋อแอปเปิล
อ๋อ ใช่ใช่แอปเปิลอ๋อเขาบอกว่าแอปเปิลอยู่ตรงนั้น อ่ะไอไอหยอด หยอดพี่ให้หยอดตรงไหน หยอดตรงไหนคะแอปเปิลอ่า
อันนี้ไซเคิลได้ใช่ไหมไม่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 
กล่องนมรีไซเคิลได้ถ้าเกิดเราล้างทำความสะอาดข้างในแล้วนะคะ
ไม่อุ้มมาไม่อุ้ม ไม่อุ้ม ไม่ อุ้ม
โอเค
แต่ถ้าหนูยังไม่ล้าง
ไม่
อ๋อ เป็นต้องอันตรายเหรอคะ
ใช่
อ๋อ อันนี้ต้องไปอยู่อันตรายลูก เพราะมันมีพิษ มันมีสารเคมี โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ด้วย
ว้า
ไอไอครับ
ว
ไอไอรับรางวัลที่พี่ก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตา
ไหน อ๋อหมูเด้ง <laughs> ไปไอไอไป ไหนไปถ่ายรูปกับหมูเด้ง อ่า ไม่ ไม่ต้องไปไอ้นี่ละ ไม่ต้องไปสวนสัตว์ละ
ไปข้างใน ไปดูอะไรเอ่ย
ไหนมีหนังสือที่ไออยากอ่านไหมครับ
ไปดูสัตว์ในป่าใช่ไหม
ไออยากอ่านหนังสือไหมครับ
นี่ที่งานของเราเรามีป่าอาณาจักรจำลองในงานด้วยนะ
อันไหนดีนะ
แล้วเราเจอสัตว์อะไรกันบ้างอะ
ส่วนพี่ออมสิน นี่ค่ะ
เจอเสือ
ตัวนี้ชอบ
เจออะไรอีกเอ่ย เจอกบ
ไอระบายสีไหมครับ
เจอผีเสื้อด้วยมีอะไรนะลูก
ไป
คนนี่น้องๆนี่เองนะ เราเองเราก็สามารถเป็นผู้พิทักษ์เป็นฮีโร่ได้เหมือนกัน เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะช่วยในการรักษาป่าได้ยังไงบ้าง เข้าไปหาสัตว์เหรอคะ
ตกแต่งกระเป๋าของเราได้ตามใจชอบเลย
เอาตัวอะไรมาคะ
จะมีใบเดียวในโลก
ได้หมี
หม
เท่านั้น เพราะว่าเราทำด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ี น่ารักจังเลยไป
อ่าใช่เนาะแล้ว
โอเค what's this? What's this?
These are the passwords that we need to collect. These are the passwords.
อ๋อ พี่
They have five things for us to do.
อ๋อ
Look at this.
โอ เค
We need to do all the password things and until we got all the stamps in this password book.
อ๋อโอเคโอเค
Let's
อ๋อเติมในเท้าไอ้ใต้ตา footprint ไอ้เห็นไหม
look, there's our footprints.
ว้า
Let's Let's follow the footprints.
อ่ะเดินเข้าไปอีก
Look, there are butterflies.
สวยมาก โอ้
Mommy, look, this one's very
เอาสวยมากเลยเนาะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้โห สวยไหมโอ้ นั่งได้น่ะปาไปนั่งฟังพี่ก่อน นั่งฟังพี่ก่อน นู่นนู่นนู่นเอาไอไปนั่ง นั่ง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 
ใส ชั้นไม้พุ่ม ชั้นใต้เรือนยอด ชั้นเรือนยอด ชั้นเหนือเรือนยอดไม้ประธาน
แต่ตัวนี้
ของโลก และเป็นป่าต้นน้ำที่หล่อเลี้ยงทุกชีวิต รวมถึงพวกเรา
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อันนี้เขาสตาฟไว้นะ
แล้วมันเป็นยังไงเหรอคะ
ใช่
สีบราวน์
อ่า อ่า โอเค ไปทำกิจกรรมมาเสร็จแล้ว ออมก็มาสแตมป์วะ <laughs> อ่ะ
ไม่ไม่
อ่ะ ออมสินสแตมป์ตรงนี้
แซมดูตามไปไง
เย่อ่ะไอไอ โอเค เก่งมาก
สอง เฮ้
กิจกรรม อันนี้ย้อมสีผ้าจากดอกไม้ ย้อมสีผ้าจากสีของดอกไม้
อ่าจำไว้นะเทคนิคที่หนึ่งอ่า
ผ้าลูกจากตรงกลางนะ
ค่ะ
แล้วก็เอาหนังยางรัดแบบนี้นะคะ
ใช่
รัดให้แน่นนะ ตรงที่รัดแน่นเนี่ยสีเขาก็จะไม่เข้าไปอยู่ข้างในผ้านาทีแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลงหม้อ ยี่สิบ นาที สีถึงจะ
กำลังจะทำ
อ่ะ
ผ้ามัดย้อม
ไม่ทันอ่ะแบ่งหน้าที่กันได้
อันนี้เหรอ เหมือนลูกประคบเลย
ประคบคืออะไรอ่ะ
ที่เอาไว้ แก้ปวด แก้ปวด
แล้วน้องออมก็ค่อยใช้ไม้ไอติม เองด้วยนะว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวงงนะลงหม้อปุ๊บเป็นพะโล้ปุ๊บงงเลย
จำของตัวเองไว้ด้วยนะคะ ของออมสิน
เดี๋ยวแป๊บเดียวมันจะคลายความร้อนค่ะลูกอุ่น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 
แต่ป้าหอยถือด้านนี้ด้านนี้จับด้านนี้เอออ่ะดึงออกดึงออกโอ้โห
อ่ะพี่
อุ้ยเหมือนผีเสื้ออยู่นะ เหมือนปีกผีเสื้ออยู่นะ
เหมือนไหมอ่ะออมสินจับจับจับ
อ่ะจับที่จับที่กลางออกมาโอ้โห นี่ก็สว
โอ้สวย
ยโอ้ย
ว้า
ว้าวอ่ะ
ว อ่า
น้ำกับ
โอเค เอาไปจุ่มน้ำเอาไปจุ่มน้ำไอไอไปไหนแล้ว โอเค บีบออกเยอะๆ หมดยัง อ่าสวยไหม โอ้สวย โอ้โห
เป็นไร
เป็นไร
จะเป็นคุณครู อ๋ออันนี้ไม่มีไม่มีคุณครูเลย
โอ้โห ขอบคุณครับ ครับ
เป็นใจเต้นตัด
อ๋อ
ฟังด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ฮะมี เค เอฟ ซี เหรอ
เออ
เค เอฟ ซี เหรอ เอ็มตั้งชื่อมันว่า
ไหนไดโลโฟซอรัส
อิปโซโรซอรัส อิปโซโรซอรัส
อีกโดซอรัส ถูกไหม ไอไออ่ะถึงเวลา
ตัวเดดันแต่ปีเหรอ
ครับผมอ่าถึงเวลาเด็กๆพักนะคะ ตอนนี้
เจอดอนมีตัวนี้
พักเหนื่อย อือหือ นั่งวาดรูปกันอีกแล้ว
จับ แม่ถึงชอบวาดรูปไง
จ้าจ้ารู้แล้ว
แต่
นี่เขาชื่อน้องอะไรนะ
มีแต่
น้องปลุก น้องปลุก
แต่
ประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับโซนของเราด้วยเลยตอนนี้เริ่มเปิดไปประทับตราได้อยู่ทางด้านนี้นั่นเองนะคะอย่าลืมนะต้องประทับตราทุกครั้งกิจกรรมที่เราไปเลยต่อไปอยู่ด้านหลัง
ไงเนี่ย งาน Sustainable Expo โซนนี้จะเป็นโซนทั่วไปนะคะ
นี้ อันนี้
อ่า โอเคครับ สีอะไร
เรด
Red เหรอ อ๋อ เหมือน Red เลยเนาะ
เรดไฟมันไม่ให้เป็นวาดอะไร
อยู่รอรับชมนะครับ สามารถรอได้ที่ห้องตรวจสอบครับ ขอบคุณครับ สี่นะครับ Hope and Help นะครับ จะมีทางออกอยู่บริเวณด้านหลัง